ตอนนี้นะคะ ฝนก็กำลังจะตกลงมาแล้วนะคะ ท้องฟ้ามืดครึ้มมากเลยค่ะ ณ ตอนนี้นะคะ ซึ่งถ้าสภาพอากาศมืดครึ้มแบบนี้นะคะ ก็คือ il fait gris il fait gris นะคะ หรือ il fait maussade il fait maussade ได้ยินเสียงไหมคะ ฟ้าร้องนะคะ แล้วตอนนี้ก็ il y a du vent นะคะ มีลมพัดนะคะ อีกสักพักก็คงจะฝนตกนะคะ ฝนจะตกแล้ว il va pleuvoir il va pleuvoir นะคะ และถ้าเป็นเสียงฟ้าร้องนะคะ ก็คือ le tonnerre นะคะ le tonnerre นะคะ ถ้าเป็นฟ้าแลบนะคะ un éclair un éclair นะคะ ตอนนี้ต้องมาหลบอยู่ในบ้านนะคะ เพราะว่าฝนเริ่มลงเม็ด แล้วก็เสียงฟ้าร้องฟ้าแลบข้างนอกนะคะ ซึ่งอันตรายมากๆนะคะ Un éclair ก็คือฟ้าแลบนะคะ un tonnerre un tonnerre ก็คือฟ้าร้องนั่นเองค่ะ นี่นะคะ ข้างนอกฝนตกนะคะ ตกค่อนข้างแรงเหมือนกันนะคะ ก็เลยต้องเข้ามาอยู่ข้างในบ้านละตอนนี้นะคะ Il pleut maintenant นะคะ แล้วก็นะคะมันทำให้ติ๊กนึกถึงสำนวนสำนวนหนึ่งนะคะ เวลาที่ฝนตกแรงๆนะคะ ก็คือ il pleut des cordes นะคะ il pleut des cordes นะคะ ก็คือเชือกนะคะ เชือกนะคะ ก็คือฝนตกเป็นเชือกเป็นสาย ก็คือฝนตกแรงมากๆนั่นเองนะคะ ฝนตกแบบแรงแบบเป็นสายไม่ยอมหยุดเลยนะคะเขาเรียก il pleut des cordes นะคะ il pleut des cordes นะคะ ค่ะแถมให้อีกสำนวนหนึ่งนะคะ ก็คือ il pleut comme vache qui pisse il pleut comme vache qui pisse นะคะ ก็คือฝนตกแรงมากๆนั่นเองค่ะ เหมือนฝนตกราวกับวัวฉี่นั่นเองค่ะ จากๆเลยนะคะ ฝนหยุดตกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ เด็กๆก็ออกไปเล่นน้ำที่ถนน <laughs> หัวเราะกันใหญ่เลยนึกถึงสมัยเด็ก นึกถึงสมัยเด็กนะคะ ตอนนั้นดิฉันวิ่งแก้ผ้าวิ่งเล่นน้ำเลยนะคะ ฝนหยุดตกนะคะ il a plu นะคะ il a plu นะคะ หน้าฝนนะคะ หน้าฝนแบบนี้นะคะ La saison des pluies นะคะ ก็คือหน้าฝนนะคะ หน้าฝนเนี่ยสิ่งที่ต้องระมัดระวังแล้วก็ที่จะต้องเตรียมนะคะ ใครที่ไปทำงานนะคะ ก็คือจะต้องพกร่มนะคะ เพราะว่าฝนอาจจะตกได้เกือบจะทุกวันนะคะ ช่วงนี้นะคะ ก็พกร่มติดตัวไปไหนมาไหนนะคะ จะได้ไม่ต้องเปียกฝนค่ะ ก็ขอให้การเดินทางของทุกๆคนนะคะ ผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ แล้วก็ขอให้เป็น bonne soirée นะคะ ขอให้เป็นค่ำคืนที่ดีนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเอาละค่ะ สวัสดีค่ะ Au revoir, à la prochaine.